เอาละฮะก็สวัสดีชาว Dr.stone ทุกท่านด้วยนะครับ พบกับผมต่อ NEKO MIMI บรรยายเมะ วันนี้ผมจะมาสรุปเนื้อหา Dr.stone ซีซั่นสองฉบับอนิเมะตอนที่ หนึ่ง ความเดิมซีซั่นที่แล้วอาณาจักรวิทยาศาสตร์ได้โดนทัพซึกษะบุกโจมตี โดยเขาส่งเฮียวกะกับโฮมุระมา แต่ทว่าโดยช่วงเวลาที่โดนบุกนั่นเองได้มีพายุเข้ามาพอดี นั่นจึงทำให้ลมพัดกรดกำมะถันมาด้วย จึงทำให้เฮียวกะกับโฮมุระค้างอยู่บนต้นไม้อยู่นานสองนาน เพื่อหลบแก๊สกำมะถัน จนพวกเขาล่าถอยไป แล้วแจ้งให้ซึกษะทราบด้วยว่า senku ตอนนี้ยังไม่ตาย ส่วนฝั่งอาณาจักรวิทยาศาสตร์หลังจากโดนโจมตี senku ก็คิดจะสวนกลับบ้าง โดยเขาจะสร้างโทรศัพท์มือถือขึ้นมา เพื่อให้ไทจูกับยูซึริฮะเป็นสายลับข้างในบอกข้อมูลต่างๆของทัพซึกษะแต่ทว่า senku สร้างโทรศัพท์เครื่องเดียวเท่านั้นต้องสร้างเพิ่มอีกเครื่อง ต่อมาพวกเขาได้ทดสอบเสียงโทรศัพท์ให้ทุกคนเห็นประโยชน์มัน พอทุกคนทราบถึงประโยชน์มันรูริก็พูดขึ้นมาเลยว่ามันเหมือนกับผึ้งที่ได้เสียงจากหลุมศพเลยนะ นั่นทำให้ senku สังเกตได้ว่าเรื่องเล่าที่ สิบสี่ ที่รูริพูดนั้นมันเป็นการบอกใบ้อะไรบางอย่าง ซึ่งนั่นมันบอกที่อยู่ของแผ่นเสียงที่เบียคุยะอัดเสียงเพลงลิเลียนนั่นเอง คือป้ายหลุมศพของเบียคุยะนั่นแหละ senku จึงทำการสร้างเครื่องเล่นแผ่นเสียงขึ้นมาให้ทุกคนได้ฟัง หลังจากฟังเพลงลิเลียนจบ นั่นทำให้ชาวบ้านมีกำลังใจที่จะช่วยผู้คนหลายพันล้านคนขึ้นมาทันที พร้อมสู้กับซึกษะอย่างเต็มกำลังด้วย ความเดิมซีซั่นที่แล้วก็จะประมาณนี้แหละ ถ้าใครแค่อยากรู้เนื้อเรื่องของมันเฉยๆ สามารถฟังผมสรุปได้ แต่ถ้าใครอยากดูเป็นอนิเมะภาพเคลื่อนไหวเลย สามารถติดตามดูได้ที่แอปพลิเคชัน ไอ คิว ไอ วาย ไอ แอปอะไรวะเนี่ย เออเนี่ยแอปอันนี้แหละ มันดูในเว็บได้นะ แต่ก่อนจะเข้าเรื่องถ้าท่านผู้ชมรู้สึกว่าชอบช่องนี้ ท่านก็สามารถสนับสนุนช่องผมได้ที่ตู้บุญเติมหรือทัวร์เล็ตตามที่อยู่ด้านล่างนี้เลย โอเคเข้าเรื่อง เปิดเรื่องมาเกนได้เล่าเรื่องราว สามพันเจ็ดร้อย ปีก่อนให้เราเด็กๆฟังด้วยสีหน้าหวาดกลัวว่า อยู่ๆก็มีแสงประหลาดเกิดขึ้น ผู้คนกลายเป็นหินจนหมดสิ้น ซึ่งช่วงเวลานั้นเกนกำลังเล่นมายากลในรายการทีวีอยู่พอดี เกนยังคงเล่าต่อไป สิ่งที่มนุษย์สร้างสรรค์หลายล้านปีเริ่มสลายหายไปทีละนิดทีละนิด แต่ว่านะยังมีผู้คนที่ยังไม่ยอมแพ้ต่อแสงเหล่านั้น แม้จะกลายเป็นหินเขายังคงสติเอาไว้ เขานับเวลาอยู่ตลอด ใช่แล้วล่ะ เขาคือ senku จังไงล่ะ ช่วงฤดูใบไม้ผลิ senku จังเขาตื่นมาคนเดียว ในโลกนั้นไม่มีอะไร แต่ตัวเขาเป็นเด็กหนุ่มที่ชอบวิทยาศาสตร์มากๆ เขาใช้ความสามารถต่างๆของเขา จนสามารถสร้างน้ำยาฟื้นสภาพได้สำเร็จ พอเราเด็กๆฟังเรื่องราว senku ไป พวกเขามีความฝันอยากเป็นเหมือน senku ขึ้นมาทันที เกนก็เลยให้ senku พูดอะไรสักหน่อย แต่ไอ senku นี่สิตอบมาแค่ว่า เออซาบซึ้งโคตรๆเลย เรื่องเล่าเมื่อกี้ทำเอาน้ำตาฉันไหลไม่หยุดเลยว่ะ ว่าแต่เกนแกน่ะอู้งานอยู่ไม่ใช่หรือไง แม่ช่างเป็นคำพูดเหมาะสมเป็น senku จริงๆไม่คิดจะสร้างความฝันให้เราเด็กๆเลยจากนั้นเกนก็เล่าเรื่องราวต่อจนไปถึงเรื่องปลุกซึกษะขึ้นมาแต่ด้วยความคิดของทั้งสองสวนทางกันเลยเกิดเป็นศัตรูนี่คือเรื่องราวที่เล่าให้เหล่าเด็กๆฟังพอเล่าเรื่องราวจบลงเกนก็ถามเรื่องการเดินทางไปบุกทัพซึกษะต่อทันทีว่าถ้าไม่รีบบุกพอถึงช่วงฤดูใบไม้ผลิพวกนั้นจะบุกมานะ senku ต่อไปจะสร้างอะไรล่ะ senku จึงตอบไปด้วยสีหน้าตื่นเต้นว่า เราจะสร้าง super item ชนะทัพซึกษะด้วยพลังการเคลื่อนที่และความเร็ว เราจะทำอาหารอวกาศสีหน้าเกนนี่ดูเงิบมากๆที่ได้ฟังสิ่งประดิษฐ์ชิ้นนี้เข้าไปเมื่อทุกคนทราบถึงสิ่งประดิษฐ์ชิ้นนี้ต่างคนต่างตีความหมายกันไปต่างๆนานาโครมตีความไปว่ามันคือของที่สุดยอดบนท้องฟ้าไงล่ะบางคนก็ไม่รู้เลย senku จึงอธิบายเพิ่มเติมพวกเราจะอัปเกรดอาหารราเมงเพื่อใช้ในการต่อสู้กันพอคุณพ่อรูริฟังคำว่าใช้ในการต่อสู้เพียงเท่านั้นแหละพี่แกตีความไปว่าใช้ราเมงร้อนๆปาใส่ศัตรูสินะเอออันนี้ก็เกินไปหน่อย senku จึงอธิบายเพิ่มเติมอีกมันคืออาหารที่ทำได้ทันทีกินได้ตรงนั้นเลยโภชนาการครบถ้วนนั่นแหละคืออาหารอวกาศที่ senku มันตีความให้และด้วยสภาพอากาศตอนนี้มันคือฤดูหนาวการสู้รบในช่วงเวลาหนาวเหน็บแบบนี้มันคือขุมนรกดีๆนี่เองจึงเป็นเรื่องยากที่จะบุกโจมตีกันและกันแต่ปัญหาเหล่านั้นวิทยาศาสตร์ของ senku สามารถแก้มันได้นั่นคือการสร้างอาหารร้อนๆให้ทานนั่นเองนี่คือสิ่งที่ senku จะสร้างขึ้นมาพอมาฟังถึงตรงนี้ท่านผู้ชมพอคิดออกไหมครับว่าไอ senku มันจะสร้างอะไรอาหารที่มันพูดถึงเนี่ยคืออะไรถ้าไม่รู้ก็ฟังต่อไปแต่ถ้ารู้ก็ต้องฟังต่อไปเดี๋ยวไม่รู้เนื้อเรื่องเดี๋ยวยอดวิวผมไม่เพิ่มแต่ด้วยคำพูดของ senku มันยังคลุมเครืออยู่ทุกคนเลยยังไม่รู้มันคืออะไรโคฮาคุเลยอาสาขอทำราเมงเองต่างคนต่างทำหน้าที่ของตัวเองไปส่วน senku ก็มาอธิบายให้ปู่คาเซกิฟังถึงกลไกการทำงานของมันว่าเป็นอย่างไรพอ senku อธิบายไปปุ๊บพลังซุปเปอร์ไซย่าของคาเซกินี่ลุกโชนขึ้นมาทันทีเมื่อเวลาผ่านไปสักแป๊บราเมงที่โคฮาคุอาสาทำก็เสร็จสิ้น senku ก็เลยบอกไปว่าไม่ต้องใส่หรอกซุปน่ะเอามันไปแช่แข็งให้แข็งโป๊กไปเลย สีหน้าแต่ละคนนี่ดูช็อกเอามากๆต่างคนต่างงงไปเลยนะสิทำไมต้องแช่แข็งราเมงด้วยแต่ด้วยคำสั่งของหัวหน้าหมู่บ้านก็ต้องทำต่อไปกฎก็คือกฎถัดเช้ามาอีกวันและแล้วราเมงที่แช่ก็แข็งโป๊กอย่างที่เห็นพอเกณฑ์เห็นอาหารแช่แข็งปุ๊บเขาก็เข้าใจได้ทันทีเลยอาหารอวกาศที่ senku หมายถึงมันก็คือราเมงถ้วยนั่นเองหรือที่เราเข้าใจกันง่ายๆก็คือมาม่าถ้วยนั่นแหละแต่ก่อนจะทำให้เป็นแบบนั้นได้ต้องผ่านกระบวนการของ senku ซะก่อน วิธีการนั้นคือการแช่แข็งอาหารแล้วทำให้มันแห้ง ถ้าวัตถุดิบเหล่านั้นถูกแช่แข็งเรียบร้อย ส่วนประกอบต่างๆข้างในก็จะเป็นน้ำแข็งไปด้วย เมื่อ senku ใช้เครื่องอัดสูญอากาศเข้าไป ไอ้น้ำข้างในอาหารมันก็จะหายไป เมื่อไอ้น้ำข้างในหายไป วัตถุดิบที่ถูกแช่แข็งก็จะแห้งจนแข็งไปด้วย ฟังแล้วดูงงๆกันไหมครับ ถ้าไม่เข้าใจเดี๋ยวผมอธิบายให้แบบนี้ละกัน <laughs> ผมว่าไม่งงว่ะ กว่าจะเข้าใจได้ผมก็งงเหมือนกันท่านผู้ชมเคยสงสัยไหมครับว่าน้ำแข็งที่เราแช่ไปนั้นทำไมมันมีสีขุ่นๆไม่ใสเหมือนน้ำเปล่าเลย นั่นก็เพราะว่าน้ำที่เราเอาไปแช่นั้น มันมีอากาศที่เรามองไม่เห็นข้างใน พอเราเอาไปแช่จนเกิดเป็นน้ำแข็ง อากาศมันไม่มีทางออกก็เลยอยู่ในน้ำแข็งให้เราเห็นเป็นสีขุ่นๆนั่นเอง ก็เหมือนอย่างที่ภาพที่ผมให้ดู แล้วเราจะทำยังไงให้น้ำแข็งมันใสจนมองทะลุอีกด้านได้ เราก็แค่เอาน้ำไปต้มจนเดือด จากนั้นก็แช่แข็งมันแค่นั้นแหละเพราะไอ้น้ำความร้อนจากน้ำนั่นเองคืออากาศที่มันอยู่ข้างใน แต่วิธีการของ senku มันก็คือ มันแช่อาหารแล้วค่อยเอาอากาศออกแค่นั้นเอง มันสลับขั้นตอนกับที่ผมเล่าไป นั่นแหละ ทีนี้เข้าใจวิทยาศาสตร์เรื่องนี้แล้วเนาะ แถมเมื่อไม่มีอากาศน้ำหนักก็จะเบาลงด้วย นี่แหละคือพื้นฐานวิทยาศาสตร์ที่ผมเข้าใจเมื่อเร็วๆนี้เอง <laughs> senku จึงพาทุกคนไปดูเจ้าเครื่องนั้น และนี่คือเครื่องที่ทีม senku สร้างขึ้นมา ผมตั้งชื่อให้เลยว่าเครื่องดูดอาหาร เพราะว่ามันไม่ได้ตั้งไว้ จากนั้น senku ก็เอาไปต้มผ่านกระบวนการของเครื่องนี้ จนกลายเป็นราเมงถ้วยในที่สุด ทุกคนต่างเหงื่อตกกันเป็นแถบๆเลยที่ดูไม่น่าทานสักเท่าไหร่ senku เลยพิสูจน์เทน้ำร้อนเข้าไปต่อ จนกลายเป็นราเมงถ้วยอย่างสมบูรณ์แบบแต่โคฮาคุก็ไม่ค่อยมั่นใจสักเท่าไหร่ว่ามันทานได้จริงๆหรือเปล่า โคมเลยทดสอบทานเป็นคนแรกให้เอง พอพี่แกยัดเข้าปากเท่านั้นแหละ ตาลุกโชนเป็นประกายดั่งปราณอัศนีเลยก็ว่าได้ โครมทานอย่างอร่อยอร่อยมาก ทุกคนเห็นดังนั้นเลยพามากินกันอย่างมีความสุข ตกเย็นมาแม็กมายังคงกินราเมงถ้วยอยู่ เขาก็พูดขึ้นมาเลยว่าแบบนี้ก็กินข้าวตอนสู้ได้แล้ว พอรูริได้ยินเข้า เธอรู้สึกเศร้าใจมากๆ ที่มีการต่อสู้เกิดขึ้น เธอก็บ่นอย่างแผ่วเบาว่า ไม่อยากให้ใครบาดเจ็บ จากนั้นเธอก็หันไปถาม senku มันหลีกเลี่ยงการต่อสู้ไม่ได้แล้วหรอคะ สีหน้าตอนเธอพูดดูน่ารักมาก เอ้ยไม่ใช่นี่หว่า ดูเศร้ามากๆ senku ก็ตอบไปว่า เขาไม่ได้บุกไปฆ่าใครสักหน่อย เงื่อนไขในการชนะครั้งนี้คือยึดถ้ำกรดไนตริกก็พอแล้วถ้าใช้เครื่องมือถือสื่อสารกับเพื่อนทางนั้น การชนะไม่เสียเลือดเนื้อก็ไม่ใช่ความฝัน ซึ่งคำพูดนั้นทำให้รูริรู้สึกโล่งใจมากๆ พอ senku พูดถึงเพื่อนปุ๊บ ทุกคนต่างพาเป็นห่วงเพื่อน senku ทันที ว่าอยู่ทางนั้นจะไม่อันตรายหรอ senku ก็บอกไปแค่ว่าทั้งสองคนนั้นเขาไม่ตายง่ายๆหรอก เพียงเท่านั้นแหละภาพในจินตนาการของกินโลเนี่ยคิดว่าทั้งสองต้องฉลาดพอๆกับ senku แน่นอน แต่ก็ต้องผิดหวังไปเพราะทั้งสองต่างกันกับ senku สุดขั้วเลยก็ว่าได้ระหว่างที่พวก senku พูดถึงไทจูกับยูซึริฮะนั่นเองเขาก็ได้ยินเสียงเหล่าเด็กๆเปิดเพลงลิเลียนเข้าจึงเกิดการพูดคุยเรื่องเพลงนี้ขึ้นโดยซุยกะพูดขึ้นมาว่าถ้ากองทัพซึกาสะได้ยินเพลงนี้ก็ดีนะปู่คาเซกิก็พูดขึ้นมาว่าถ้าพวกนั้นได้ยินเสียงนี้จะหยุดโจมตีหรือเปล่านะเพียงเท่านั้นแหละเหมือน senku กับเกนมีความคิดอะไรบางอย่างผุดขึ้นมาทันทีตกค่ำมาเกนกับ senku มาพูดคุยแผนกันสองต่อสองที่หอดูดาวเหตุที่พวกเขาไม่อยากคุยแผนในครั้งนี้ต่อหน้าคนอื่นก็เพราะว่าพวกเขามีเหตุผลบางประการที่ชาวบ้านไม่ควรรู้ซึ่งแผนนี้มีสิ่งจำเป็นสองอย่างคือโทรศัพท์กับแผ่นเสียงลิเลียนถ้าแผนนี้ไปได้สวยจะไม่มีใครตายเลยแต่ถ้ามีพระเจ้ากำลังดูอยู่แล้วก็อิชิกามิ senku อาซากิริเกนต้องตกนรกแน่ๆนี่คือคำพูดของเกน senku ก็ตอบไปว่าวางใจเถอะในโลกวิทยาศาสตร์พระเจ้าไม่มีอยู่จริงหรอกนะขณะที่ทั้งสองกำลังประชุมแผนการนั่นเองโครมก็ตื่นด้วยความเสียงดังของทั้งสองจึงแอบฟังด้วยโดยเนื้อหาที่ทั้งสองพูดนั้นเกนได้ถาม senku ว่าอะไรคือศูนย์รวมของทัพซึกาสะที่ทำให้พวกนั้นร่วมมือกันคำตอบก็คือซึกาสะนั่นแหละแต่ถ้าทั้งสองขจัดคนที่มีชื่อเสียงอย่างซึกาสะลงได้โดยปลอมเป็นเสียงลิเลียนล่ะระหว่างที่เกนอธิบายไปพี่แกก็เปลี่ยนเสียงตัวเองเป็นลิเลียนไปด้วยพี่แกเลียนแบบเสียงลิเลียนได้เหมือนมากๆจน senku ถึงกับน้ำลายพุ่งเลยทีเดียวแต่ด้วยคุณภาพเสียงในตอนนี้มันยังไม่เหมือนสักเท่าไหร่เกนจึงเสนอเอาแผ่นเสียงลิเลียนเป็นตัวยืนยันว่าเขาเป็นตัวจริงแล้วปลอมเสียงว่าที่อเมริกากำลังฟื้นฟูอยู่โลกยังไม่ล่มสลายอีกไม่นานเราจะไปช่วยคุณค่ะนั่นคือแผนของทั้งสองและนั่นหมายความว่าแผนในครั้งนี้ senku กับเกนจะหลอกให้ทัพซึกาสะมีความหวังลมๆแล้งๆโลกไม่ล่มสลายแล้วหันไปช่วย senku ล้มซึกาสะแทนซึ่งแผนนี้มันฟังแล้วดูโหดร้ายสำหรับใครหลายๆคนเอามากๆพวกเขาจึงไม่อยากให้ใครได้ยินแผนนี้นั่นเองแต่ก็มีโครมนั่นแหละที่ได้ยินแต่เขาก็ไม่เข้าใจแผนมันสักเท่าไหร่เลยตะโกนทะลุเพดานมาพูดคุยด้วยซะเลยสรุปแล้วจุดจบแผนการนี้มันต้องความแตกแน่นอนอยู่แล้วเพราะโลกมันล่มสลายไปจริงๆแต่สำหรับเกนและ senku พวกเขายอมรับแผนชั่วๆนี้ได้อยู่แล้วทั้งสองก็เตือนโครมไปว่าอย่าไปบอกเรื่องนี้กับใครล่ะผู้ร้ายมีแค่สองคนก็พอ แต่ด้วยการที่โครมมันรู้แผนการไปแล้วมันก็เหมือนร่วมมือไปแล้วนั่นแหละทั้งสามจึงยอมเป็นตัวร้ายในแผนครั้งนี้และแล้ววันที่เริ่มสงครามก็มาถึงโทรศัพท์สองเครื่องก็เตรียมเรียบร้อยซึ่งแผนในครั้งนี้มีสามคนที่ต้องเดินทางมีเกนเป็นคนนำทางไปหาทัพซึกษะแมกมาแบกโทรศัพท์โครมเป็นช่างเทคนิคตัดต่อสายไฟแต่ทว่ายังมีปัญหาอีกอย่างนั่นคือมีโฮมุระคอยสังเกตการอยู่จึงเป็นเรื่องยากที่จะออกเดินทาง senku เลยจะใช้ไอเทมจากวิทยาศาสตร์ที่ทำให้โฮมุระตกใจเองจังหวะนั้นก็ให้เกนรีบออกเดินทางได้เลยสิ่งประดิษฐ์ที่ senku พูดถึงมันก็คือแก๊สระเบิดนั่นเอง senku ก็เริ่มออกไปติดตั้งยามรุ่งเช้าเรื่อยๆและแล้วกินโร่ก็กดระเบิดเสียงดังสนั่นหวั่นไหวโฮมุระได้ยินดังนั้นจึงรีบหันไปทางเสียงระเบิดทันทีช่วงจังหวะนี้เองโครมก็รีบออกเดินทางทันทีซึ่งเสียงระเบิดนั้นเป็นการบ่งบอกเลยว่าสงครามยุคหินระหว่างอาณาจักรวิทยาศาสตร์กับจักรวรรดิซึกษะเริ่มขึ้นแล้วแบบนี้ได้ตื่นเต้นแน่และนี่ก็คือเนื้อหา Dr.stone ฉบับอนิเมะซีซั่นสองตอนที่หนึ่งสำหรับใครที่ถูกใจช่อง NEKO MIMI ก็อย่าลืมกดติดตามหรือภาษาอังกฤษที่เรียกว่า subscribe และใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมไลค์อย่าลืมแชร์และแบ่งปันความชอบของคลิปนี้ไปให้คนอื่นดูและติดตามช่องผมไปอย่างยาวนานด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาไว้เพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้าลายโยดาเซตไลน์